โอเคนะฮะ กลับมากันอีกครั้งนะฮะ โอเคกลับบ้านเลยครับ หลังจากที่เมื่อกี้ stream ไม่มีปัญหาไอ้เหี้ย มามามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคหลังจากที่ผมโง่มานานนะแล้วผมก็ได้รู้ โอเคมา ผมรู้ละ ไปดูคลิปเขามานะ หลังจากที่โง่มานานนี่ไง โอ้ magic ว้าว แอป stream เป็นปัญหาก็ยึดใหม่ เป็นที่อะไรวะซูมหน้าจอเองละ
แต่จะนานเท่าไหร่ คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปแค่ หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไป อาจไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าปลา
โอเคมา ต่อต่อ โอเค แล้วตรงนี้มันเป็นทางที่กูเข้ามาใช่ไหม ตรงนี้กล่องมันล็อก อืม แล้วตรงนี้ให้กูใส่โค้ดเหี้ยอะไรวะ เหี้ย อืม โอเค เราควรจะทำอะไรต่อดี ก็กูก็ไม่ได้ดูคนดังเลยสิ ตรงนี้กูจำได้ว่าให้ต้องกูต้องทำอะไร โอเค ได้เวลาไปดู stream คนดัง เอ้ย ได้เวลาดูคลิปคนดังเพื่อผ่านด่านตรงนี้สินะ ขออนุญาตดูคลิปคนดังนะผมโง่กับตรงนี้มากเลย แป๊บหนึ่งนะฮะ งั้นให้กูทำอะไรวะ เอ่อ ตรงไหนต่อ
มาโลมาเกี่ยวพาสีน้ำพุดำไว้เช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอ ที่นี่
พิมพ์เหี้ยอะไรวะ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตดูคลิปคนดังแป๊บนึงโง่อยู่ โอเค ผมได้แล้วสินะ Q M A G A G N E T โอเค เดี๋ยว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 รู้สึกว่าเหมือนกูจะเขียนสองไปด้วยนูวะ โอเคก็ รอคุกกี้พาชิเบิล เกมนี้มันดูหลอนๆหน่อยๆนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ เราเล่นเพื่อความสนุกอะนะ ผมอาจจะไม่ได้ stream เกมนี้จบภายในวันหนึ่งนะ ผมอาจจะทำเป็นพรุ่งนี้ stream ต่อ เมื่อก่อนเราคืนนี้ก็ stream ต่อนะพรุ่งนี้ผมมีเรียนออนไลน์นะ ช่างมันเถอะ เพราะว่าไม่เป็นไรผมจะโดดเรียนมา stream ผมก็ได้เออ ว้าวแม่ ถึงจะไม่มีคนดูแต่ผมก็ทำต่อไปนะฮะ ผู้ความพยายามผมสูงนะฮะ ผมไม่ท้อแท้กับเรื่องง่ายๆ เหี้ย สะดุ้งหมดยัดแม่ ว้าว
ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ว่าความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอ ที่วันนั้น วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มที่
อ้าวจะจำสแกกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย
วันที่เราทะเลาะกันที่ยังอภัยฉันอยู่ทุกครั้ง ทุกความทรงจำยังทำให้ฉันคิด
อย่าจับสแกกูเลยกูกูกลัวผี
แต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมาน อยากรู้
เสียงเพลงไม่ดังชิบหายเลย
ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆ
เสียงเพลง
ว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ว่าความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปได้เพียงแค่ความทรงจำที่มีเราเรื่อย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มา แค่นึกภาพ
มันจำตะแกกูเนี่ยแม่งทำเป็นแบบผีไปเลยไอ้เหี้ย
น้ำตา รู้บ้างไหมว่า
กูเหี้ย
ไหน
พ่อมึงกากูตาย โอ้ ว้าว Diversity สาม ว้าว สุดยอดไปเลย โอเคนะ วันนี้ผมจะน่าจะเล่นสักสามด่าน แล้วก็พรุ่งไม่ก็คืนนี้ผมก็จะชวนน้องเล่นนะฮะ โอเค เพื่อไม่ยากกว่าเดิมนะ อ่า กูต้องไปทางไหน ตามหลักสูตรการเล่นเป็นเราก็ต้องไปวางตรงนี้สิเลย ว้าว ว้าว วู้ magic อู้เหี้ยไหนดูซิภารกิจ อืม ก็ได้อยู่
ความทรงจำที่มี
อู้เหี้ย มึง อะ มึงหลอนนะ กูหลอนนะไอ้เหี้ย
ตอนนั้นฉันมีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน
โอเค เดี๋ยวเรา เราจะเล่นแบบไหนกันดีนะฮะ ปักอดีอะไรว่าจำไม่ได้แหละ โหวตหน่อยนะ เราจะเล่นแบบไหนกันดีเนี่ย สีชมพูมันไปกระโดดป่ะวะ จำไม่ได้ละ หาแบบที่มันง่ายๆเล่นก่อนละกัน
อยากจะขอบคุณพระจันทร์กับแสงดาวที่นำส่อง
มันต้องมีอันที่กูโง่เนี่ยแหละสักอัน
ที่ส่องทางให้ฉันมอง สัญญานะครับวันนี้จะไม่ไปไหนไม่หายไป พรุ่งนี้ขอแค่มีเธอนำทางให้ฉันฉันแสงไฟ
แล้วกูจะขึ้นยังไงคำถาม
จะมีแต่เธอจงเชื่อ
แล้วทุบไม่ได้ด้วย
อยากจะดูแลในตอนที่ฉันยัง
แล้วกูตกมาตรงนี้
ไอไอไอเรื่องอดีตเธอไม่ต้องฟัง แค่มี
กูต้องฆ่าตัวตายใช่ไหม
ก้าวผ่านเรื่องเล่าเหล่านั้น
แล้วเล่นแบบอะไรดีอ่ะ
จำในเรื่องเก่าๆมันไม่สำคัญ เดี๋ยวว่ามันจะทำเราพัง
เอาใหม่ค่ะ
เธอไม่ต้องห่วงฉันรักกันที่ใจไม่ใช่กระตังอยู่ด้วย
มันต้องมีอันไม่อยากเล่นเล่นเป็นปีก อยากเล่นปีกว่ะ อันนี้มันเป็นลัคกี้ว่ะไม่รู้ กูจะไม่ตกตรงนี้ต่อ กูรู้อนาคต ไอ้ที่มันเป็นปีกอันไหนวะ ไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้ว่ะ อันนี้สู้แน่ๆ ไอ้เหี้ยดูขึ้นรู้แล้ว กูไม่อยากสู้ตอนนี้ เรื่อยๆเออ โอเค กูยังไม่ไปนี่เลยเหรอ กูดูจากว่ากูน่าจะโง่นะ ไอ้ที่มันเป็นบินอยู่ไหนวะอยาก อยากเอาที่เป็นบิน
ทุกช่วงเวลาจากนี้จะมีแต่เธอจงเชื่อใจ อยากจะดูแลในตอนที่ฉันยัง
จำได้มันมีอีไลท่าอยู่
แค่อยากบอกให้รู้แม้จะนานเท่านั้นแต่ยัง
อุ้ยเหี้ย
ในคนสำคัญก็ยังใช้เธอก็ไม่ได้เจ้าชู้
คือเหี้ยอะไรวะ กูทำอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวกูสู้ก่อนแหละอ่ะ ถ้ากูทำอะไรแล้วกูจะไปยังไงกูถามก่อน กูจะไปยังไงวะ อืมบอกไงครับ ผมงงครับ อืม เอาลักสีเขียวเอาสีเขียวมาได้แหละ เราเดี๋ยวเราเล่นสีเขียวกันดีกว่าอ้าวสวัสดีอีไรท่า เดี๋ยวผมลากน้องเดี๋ยวผมลากน้องผมมาคุยด้วยแล้วนะเพื่อไม่ให้เหงา ฮัลโหลไอ้เปา
โอ้พี่
มาพี่ stream อยู่เว้ย
แป๊บนึงเหลืออีกเกียรทีวะ เหลืออีกแปดนาทีพี่เล่นก่อนเลย
พี่จะ ไม่พี่ stream อยู่พี่เล่นอยู่นี่ไง
เอาละโอเคงั้นก็พี่เล่นรอเลยผมขอดูให้จบก่อนแป๊บนึงกดเปิดแอร์ไป
พี่เล่นไอ้นี่พี่เองรู้จักเดวเจสซี่ปะ ลองดูใน stream พี่ดิ ใช้สมองอีกแล้วใช่ไหมอันเนี้ย กูเกลียดอันที่มันใช้สมอง อือหือกูเกลียดการใช้สมอง
มาละมาละ
โอเคไอ้เปาพี่ควรเอาอันไหนดีดูใน stream พี่เลย
ไม่รู้ก็เกิดอยู่
ดูดิดูดิเอาอันไหนดีวะ
ไหนอะ
ดูในใน
เอาอะไรอะ
stream พี่อะเอาอันไหนดีวะ
เอาเดี๋ยว
เกี่ยว
เดี๋ยวหาก่อน
เอาอันไหนดีวะเพราะพี่ไม่ได้ฉลาดไปครับขนาดนั้น แก๊สสองอันนี้บล็อกใช่ปะ อันนี้
แล้วแต่พี่
คำสั่ง อันนี้คนสร้างเอ่อกลัวบล็อกก่อนแล้วกัน Let's go เปิดมากูก็เลือกใช้เขาใช้สมองเลย
เออ เคดูต่อละ
What What are you for Minecraft เรียกอะไรวะ กูโง่ว่ะ
ไม่รู้ดิ
อันเค้กเหรอ เค้ก เออกูว่าแล้วกูเกลียดการใช้สมอง อะไรวะ
ขี้เกียจจัดอะจนขี้เกียจใช้สมองขี้เกียจจัดอะ
กูต้องยิงอีกนะ อู้ไม่นะเรากำลังจะขาดอาหารตายตะกูฆ่าตัวตายก่อนแล้วกัน ปิ้ว ปิ้ว เอาเป็นว่าถ้าผมเล่นด่านนี้เสร็จผมจะไปเล่นเอาชีวิตรอดแล้วค่อย stream ต่ออัดไอเกะไอไอแบบนี้ตอนกลางคืนต่อ ไอเปาเดี๋ยวพี่เปิดเซิร์ฟ map นี้ให้เองเข้ามาเล่นด้วยนะ
เออได้ได้ได้
เพราะอันนี้พี่เอานี้ก่อน เดี๋ยวพี่จะไปเดี๋ยวพี่ stream ให้ด่านนี้ด่านเนี่ยแหละ พี่ว่าเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยด่านเนี่ย
อืม
ผมแม่งดูดิพี่เกลียดแหละ map ที่แม่งใช้สมอง แอปเปิลพายเหรอ มันอ่านว่าอะไรพีชอะพีช กูแอปเปิลพายป่ะ โอเคไม่ใช่แอปเปิลพาย ไอ้เหี้ยแอปเปิล
แอปเปิลแบนโทรศัพท์อะนะ
เอื้อตายไม่ใช่เอ้ยคนละแอปเปิล ตอนนี้พี่
เย้อีโรเบิร์ตกูได้เป็นเร็ว ยูมากูไปเยอะมาแล้วเฮ้
ถูกสักอันละ ต่อเลย เอ่อ อาวาโซยูยูเอ็กเพ อ๋อวาซอมบี้ปะ อ่ะถูกด้วยเลยรอบเดียวเอง เดี๋ยวสิ What is this เอ่อ what the fuck ฮ่ากูละเศร้า เหี้ยเลยเนี่ย กูละท้อจริง กูเคลียร์มันต้องทำคำถามโอ้โห ผิดอีกแล้ว แล้วคือประเด็นเว้ยแมปนี้แม่งไม่รองรับด้วยนะ เดี๋ยวพี่ว่าพี่ไปเล่นเอาชีวิตรอดกับเองดีกว่าไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าเกมละมันใกล้จบแล้วนะ
กูผิดอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งหันหน้าไม่ได้ด้วยนะกูกด เอฟ ห้า ได้ใช่ไหม
กด เอฟ ห้า
กูต้องไปทางไหนวะ กูต้องเล่นใช้สติใช่ไหมเลยเอ็งหาดิวิธีการเปิดเซิร์ฟอะที่ไม่ได้ใช้ในเว็บอะเพราะในเว็บพี่เปิดเซิร์ฟ
ไม่รู้
ในเซิร์ฟ
เปิดไม่ได้อะ
เปิดไม่ได้มันใช้มันมันเอา map ลงไม่ได้
พี่ต้อง สมัครรหัสใหม่
ไม่มันเปิดเซิร์ฟไม่ได้มันเปิดเซิร์ฟแบบเอา map ลงแบบนี้ไม่ได้ใน Steam พี่อะ
อ๋อ ทำไงวะ อืม
เออกูกว่าจะผ่านอันสุดท้ายแล้วสินะ
ไม่ต้อง stream ไง <laughs> ง่าย
เออไม่ต้อง stream ไปเล่นเอาชีวิตเล่นเอาชีวิตรอด
ๆอืม
อือหือใช้สมอง กิน what do you bear best possible อ่ะถูกด้วยว่ะรอบเดียว โอ้ต้องสู้กับตัวอะไรวะเนี่ย อะไรวะดิอ่ะ โอ้ shit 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 no way ไฟมา
เย้พี่มาจบแล้วเย้จบแล้วดีใจสุดๆไปเลย
พี่กำลังโดนไอ้หนอนพวกนี้ลุมตี
พี่พี่จะเล่นเลยไหมเนี่ย
เล่นเลยดิเดี๋ยวพี่ไปปิด stream ก่อนแล้วเล่นกันสองคนก็พอละ ขี้เกียจ stream แล้ว